บันทึกไทยเบฟหน้านี้ สานพลังประชารัฐ คณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐเดินหน้าเต็มกำลัง เร่งสานต่อแผนงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจังหวัดเพชรบุรีเป็นจังหวัดที่สอง นับเป็นจังหวัดนำร่องในการทำงานของประชารัฐ ถือเป็นจังหวัดตัวอย่างให้กับการดำเนินงานของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีจังหวัด คณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ ร่วมรับประทานอาหารพื้นถิ่น บรรยากาศพื้นบ้าน ริมน้ำ ที่โฮมสเตย์ชุมชนบ้านถ้ำเสือ ซึ่งเป็นตัวอย่างของกลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชน ที่บอกเล่าถึงวัฒนธรรมประจำถิ่น พร้อมทั้งชมผลิตภัณฑ์ชุมชน และเดินทางไปยังชุมชนตำบลถ้ำรง เพื่อชมวิถีภูมิปัญญาดั้งเดิม การทำตาลโตนด และชมของดีชุมชน ที่บ้านดงยาง โดยทั้งหมดเป็นความคืบหน้าของการดำเนินงานที่ผ่านมา
สิ่งที่ค้นพบก็คือเราพบว่าปูม้าในพื้นที่แหลมผักเบี้ยมีการจำหน่ายที่สูงขึ้น เราได้พัฒนา Product ที่เป็นความร่วมมือระหว่าง เอส อี ด้วยกันก็คือเป็นขนมหม้อแกงฟักทองอินทรีย์นะครับ รวมถึงการทำน้ำตาลสดพาสเจอร์ไรซ์ต้นแบบให้แก่ชุมชนตำบลถ้ำลงนะครับ พร้อมๆไปกับการนำนักศึกษาคณะทัวร์มาท่องเที่ยวในพื้นที่ถ้ำลงและก็แหลมผักเบี้ย
ไทยเบฟร่วมเดินหน้าผลักดันแผนการดำเนินงานพัฒนาชุมชนสู่ความยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน